โรคบางโรคที่ต้องการพบแพทย์เฉพาะทาง เราก็ต้องส่งไปยังโรงพยาบาลสงขลาครับห่างไป100 กิโลแต่ว่าไม่มีรถประจำทางดังนั้นคนไข้ก็มีทางเลือกเดียว ก็คือต้องเหมารถครับ เพราะว่าค่าเหมารถเนี่ยประมาณ 2,000 2,500 หรือถ้ารถญาติอย่างน้อยค่าเติมน้ำมันก็ต้อง1,000
ในโลกที่ทุกคนควรมีโอกาสได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียม แต่สำหรับบางคน การเดินทางไปรักษาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลของจังหวัดสงขลา การเข้าถึงโรงพยาบาล อาจต้องแลกมาด้วยค่าใช้จ่ายอันสูง เวลาอันจำกัด และความลำบากที่ยากจะเล่าเป็นคำพูด แม้จะอยู่ในยุคสมัยที่การแพทย์ก้าวหน้า แต่การเดินทางไปรักษา ยังเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับผู้คนในบางพื้นที่ บางคนต้องยืมรถเพื่อนบ้าน บางคนต้องว่าจ้างรถในราคาหลายพัน ไม่ใช่เพราะขาดหมอ แต่เพราะขาดหนทางที่จะไปหาหมอ ด้วยความเข้าใจในชีวิตของประชาชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา จึงขับเคลื่อนนโยบายเติมสุขโมเดล สู่การพัฒนาระบบบริการสุขภาพระดับท้องถิ่น
ส่วนของจากตัวตำบลมายังโรงพยาบาลเนี่ยก็มีโครงการร่วมกับทางอบจ.แล้วก็จาก ทีมศึกษาวิจัยครับทดลองรูปแบบการจัดบริการเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเดินทางโดยรถมาที่โรงพยาบาลสะบ้าย้อยเพื่อรับบริการที่นี่ หรือเพื่อที่จะขึ้นรถเพื่อจะไปส่งต่อไปโรงพยาบาลใหญ่ๆ
โครงการไปต้าหาหมอ เกิดจากความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา กับนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา และการสนับสนุนของบพท.หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ เพื่อพัฒนารูปแบบระบบขนส่งสุขภาพ ที่ไม่เพียงแต่รับส่งผู้ป่วย แต่เป็นระบบที่เชื่อมชีวิตผู้คนกับโอกาสในการดูแลสุขภาพ พื้นที่นำร่องแห่งแรกอำเภอสะบ้าย้อย โดยอบต.คูหาและอบต.บาโหย เริ่มให้บริการจริงรับส่งผู้ป่วยจากบ้านสู่โรงพยาบาล ทุกขั้นตอนมีระบบที่ประสานงานกันระหว่างชุมชนและหน่วยบริการสุขภาพ
เห็นถึงความสำคัญของการไปโรงพยาบาลของชาวบ้าน เพราะพื้นที่เราเนี่ยเป็นพื้นที่ห่างไกล จาก ตัวอำเภอนะครับ ก็ประมาณ 30 กว่ากิโลนะครับ แล้วก็บวกกับในพื้นที่ไม่มีรถโดยสารสาธารณะนะครับ แล้วก็ทีนี้ด้วยความลำบากของพื้นที่ถนนหนทาง แล้วก็ชาวบ้านที่ จะไปหาหมอเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้รับการบริการมากเท่าไหร่นะครับ เลย พอโครงการตัวนี้เข้ามาเนี่ยถือว่าชาวบ้านได้ประโยชน์มากครับ
เราอยู่ไกลนะครับ ประชาชนบางส่วนเนี่ยเมื่อมีนัดหมายแล้ว ไม่สามารถเดินทางไปรับบริการตามวันและเวลาที่โรงพยาบาลกำหนด เขาก็จะเสียนัด ไม่มีโอกาสได้เจาะเลือด ไม่มีโอกาส ได้ติดตามปรับเปลี่ยนยาต่างๆ เมื่อก่อนมันก็ลำบาก แต่ตอนนี้เมื่อมีโครงการ ประชาชนก็เข้าถึงบริการได้เพิ่มขึ้น ไปตามนัดได้มากขึ้น ปรับยาเจาะเลือด ปรับเปลี่ยน ต่างๆนะครับ ก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถควบคุมโรคได้
อีกหนึ่งพื้นที่ต้นแบบอำเภอควนเนียง โดยเฉพาะอบต.ควนโส ที่ชาวบ้านเริ่มเข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างต่อเนื่อง ลดภาระญาติ ลดการขาดนัด และที่สำคัญ เพิ่มความมั่นใจในระบบสุขภาพของท้องถิ่น
โครงการนี้ดีมากครับ เพราะว่าไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็ได้ถึงหมอที่ดีหมอที่รักษาเฉพาะทางด้วย แล้วก็ได้กลับมากินยาแล้วก็อาการก็ดีขึ้นเร็ว เรื่องการใช้จ่ายไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่ารายการนี้ฟรี
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่การเข้าถึง ไปต้าหาหมอ คือก้าวแรกของการยกระดับบริการที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน โอกาสในการดูแลตัวเองจะไปถึงบ้านคุณ ไปต้าหาหมอ เพราะสุขภาพที่ดีต้องเข้าถึงได้ทุกคน
ไปต้าหาหมอ ไปต้าหาหมอ พาไปหาหมอฟรี ไปต้าหาหมอ ไปต้าหาหมอ พาไปหาหมอฟรี เอ ผู้สูงอายุในพื้นที่ไกล ติดบ้านติดเตียงไม่สบาย เรามีรถมารับไปโรงพยาบาล ไปหาหมอฟรี ไปตาหาหมอ ไปตาหาหมอ พาไปหาหมอฟรีไม่ต้องกังวลไปตาหาหมอ ไปตาหาหมอ ไม่เสียค่าใช้จ่ายสบายสบาย ทีมงานดูแลด้วยใจ ด้วยความระไวประสานงานดี ไกลๆแค่ไหนเราไม่นายนี้บริการให้กับทุกที่ ให้กับทุกคน ไปตาหาหมอ ไปตาหาหมอ พาไปหาหมอฟรีไม่ต้อง